ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
แอมมี่ เดอะบอททอมบลูส์ โพสต์แล้วปมสาดสีใส่ตำรวจ จากกรณีหนุ่มแอมมี่ เดอะบอททอมบูล ถือถังสีพลาสติกมาสาดใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.สำราญราษฎร์ ขณะที่ไผ่ดาวดินพร้อมกลุ่มที่มีรายชื่อที่ถูกออกหมายเรียกรวม สิบห้า คน กรณีการชุมนุมเยาวชนปลดแอกเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา เข้าทราบข้อกล่าวหาตามความผิดฐานจนกลายเป็นกระแสที่มีผู้ที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยกับการกระทำนี้ ล่าสุดเรื่องนี้แอมมี่ เดอะบอททอมบูล ได้โพสต์ เฟซบุ๊ก เดอะบอททอมบลูส์ ว่า ที่ผ่านมาหลายคนคงรับรู้ถึงการที่ผมเข้าไปให้กำลังใจรุ่นน้องของผมที่สถานีตำรวจมาก่อน วันนั้นผมเชื่อมั่นในพิธีการแบบสันติ ผมเข้าใจว่าทุกคนมีหน้าที่และบทบาทของตนเอง แต่สิ่งที่ทำให้ผมเจ็บปวดที่สุด คือการที่ผมยืนอยู่ในระเบียบ และพยายามเรียกร้องให้ใครบางคนหันมาสนใจ แต่เขากลับถูกเพิกเฉย ถูกมองข้าม ไม่ว่าเราจะตะโกนเสียงดังแค่ไหนก็ตาม วันนี้สิ่งที่ผมทำลงไป มันคือการกระทำของผมแต่เพียงผู้เดียว ไม่ใช่ในฐานะตัวแทนหรือแกนนำ ผมรู้ดีว่าการกระทำดังกล่าวเปรียบเสมือนดาบสองคม ผมเพียงแต่หวังว่าเหตุการณ์ในวันนี้จะทำให้หลายๆคนตระหนักถึงความสำคัญของการทวงคืนความยุติธรรม แฮชแท็ก ใส่ร้ายป้ายสี